การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบซุปเปอร์คาร์แถวหน้าของโลกรายการ Porsche Carrera Cup Asia 2024 สนาม 5 และ 6 ดวลความเร็ววันที่ 14-15 มิถุนายนนี้ โดยจะมี 30 นักแข่งทั่วโลกมาร่วมประชันที่ประเทศไทยนะคะ สถานการณ์ลุ้นแชมป์ล่าสุดหลังผ่านไปแล้ว 4 สนามแรกแข่งขันกันที่จีนกับญี่ปุ่น อเล็กซานโดร ชิเรตติ นักแข่งฝรั่งเศสจากทีมเย็บเส้นเป็นผู้นำค่ะ ในส่วนของ Overall เก็บไปทั้งสิ้น 97 คะแนน ขณะที่นักแข่งไทยเราเทอร์โบ มั่นคงเสถียรถิรกุลลงแข่งขันในคลาส AM ภายใต้สังกัด EBM G Racing อยู่อันดับที่ 3 ตารางแชมเปี้ยนชิพนะคะ มี 57 คะแนนค่ะ ทางด้านคุณตนัยสิริชาญวิทยารม กรรมการผู้อำนวยการสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตก็บอกว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราภาคภูมิใจในฐานะเจ้าภาพสนามประเทศไทย เชื่อว่าตอนนี้วงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยเราถือว่าเป็นจุดหมายสำคัญของเอเชีย เห็นได้จากนักแข่งต่างชาติทั่วโลกเข้าร่วมมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับ Porsche Carrera Cup Asia สนาม 5 กับ 6 นะคะ จะเริ่มวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายนนี้ แล้วก็รอบชิงชนะเลิศจะเกิดขึ้นวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายนค่ะ